บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง เช้าก็บ่เช้าปานใดแหละ สวยแล้วเบิดสู่ผู้สู่คน กราบสบายดีเด้อ เบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนเช้าพี่น้อง มื้อหน้าก็ยังมื้อเยอะอยู่คือเก่าพี่น้อง <laughs> เพราะว่าบ่ทันได้ล้างหน้าล้างตาพี่น้อง อยู่เฮือนอยู่ซานเนาะ นึ่งข้าว กวาดบ้านถูบ้าน นู่นนี่นั่นนะฮะทุกคน แล้วก็นี่แหละ หดผักหดสวนอยู่ในเฮือนในซานพี่น้อง เกือบเป็ดเกือบไก่เกือบปลานะฮะ นี่ก็คือผลงานที่บ่าวเอื้ออยู่บ้านมื้อวานเนาะพี่น้อง ก็คือในทีมอ้ายเพิ่นมาเทอันคานเฮือนเนาะ เทคานนี่ นี่ ก็เลยบ่ได้ไปไสเนาะพี่น้อง ทั้งหินทั้งทรายนู่นนี่นั่น แต่ว่าบ่าวเอื้อก็ยังบ่ได้อันขึ้นไปอีกหลังหนึ่งพี่น้อง คือเฮ็ดพร้อมกันเลยทุกคน ส่วนอ้ายเทคาน ส่วนบ่าวอาจกะเฮ็ดหลังคามุงออกมาบ่อนจอดรถพี่น้องเนาะ ถามว่าพากันมีเงินบ่ กะมีพอได้เฮ็ดพี่น้อง ก็คือแบบบ่หลวงบ่หลายเนาะ เอา คือบ่าวอูดนี่ก็ได้คานนี่ก็เทคานไว้ก่อน ส่วนบ่าวอาจก็ได้หลังคาก็เฮ็ดหลังคาไปก่อนเนาะพี่น้อง ยังบ่ทันได้ไผแบบแล้วดอกเฮือนนะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้อง คือแบบ อ่ะ ได้ส่ำนี้ก็เฮ็ดไปส่ำนี้พี่น้อง เนี่ย นี่ก็เบิดหลายบาทอันนี้พี่น้อง เทคานนี่ก็เบิดบ่แม่นพอหมื่นพุ้นบ่นี่ แค่พอหินกับทรายนี่ก็ตกไป 4,000 แล้ว ปูนนี่ก็สอบละ 100 อันนี้นี่ 120 พุ้น ห่วย หลายเติบอยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าไม้นี่เป็นไม้ของบ่าวเอื้อเนาะ เป็นไม้อันที่เฮ็ดเฮือนของบ่าวเอื้อเนาะ เพิ่นบ่ได้ซื้ออันนี้ ก็สิอยู่เฮือนอยู่ซานนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เนาะ แต่ว่ามื้อนี้สิมาล้างบ่อปลาพี่น้อง แต่ก็เป่งออกแล้วล่ะทุกคน โอ้ เห็นไหม เดี๋ยวบ่าวเอื้อสิตั้งกล้องไว้เด้อทุกคน หน้าก็จะแม่นมัน ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอยักษ์นะฮะทุกคน เดี๋ยวลงไปอันวิดน้ำออกก่อนพี่น้อง เพราะว่าสายน้ำมันออกบ่เบิด เฮาก็ต้องอันเอาคุสาออก แล้วก็ล้าง แล้วก็วิดออกอีกทีหนึ่ง เพราะว่าคันบ่เฮ็ดจั่งซี้มันก็ น้ำก็บ่ใสคือเก่าพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง มาเด้อทุกคน ล้างบ่อปลากันตอนเช้า โอ้ย เป็นตาสิพละเด้ สบายดีเด้อทุกคน ทำไมถึงล้างวะตี น้ำมันดำพี่น้อง มันบ่เป็นตาแซ่บ น้ำมันดำ มันไม่สะอาดเลย ก็ต้องล้างแล้วก็ต้องวิดเนาะ อันนี้คือกวนขี้ปลาให้ออกเด้อพี่น้อง เนี่ยมันจะมีเศษพวกไอ้อะไรของเขาไม่รู้ ก็ต้องบิดออกนะทุกคน บ่สาออกก็คือบ่เกลี้ยง บ่กว้าง เปลี่ยนน้ำก็ซ้ำบ่ได้เปลี่ยนอันนี้ทุกคน ก็เลยว่า เออ บิดน้ำออก มื้อนี้ก็ยังสิอยู่เฮือนคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าอ้ายเพิ่นก็ยังสิลงมาอยู่ แต่ว่าเช้านี้ก็ล้างบ่อปลาซะก่อนพี่น้อง อยู่เฮือนอยู่ซานพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอ้ายมาเฮ็ดอยู่ มาเฮ็ดเฮือนแล้วเฮาก็อยู่เฮ็ดซอยเขาเจ้านั่นแหละ ทั้งซอยทั้งอยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เฮ็ดนำกันนะพี่น้อง คันบ่เฮ็ดก็จักสิจั่งใด อ้ายกับน้องบ่ซอยกัน จักสิซอยไผเนาะพี่น้อง เออ ประมาณนั้นแหละ ร่วมด้วยช่วยกันจะได้เสร็จเร็วๆ ใครก็มีเวียกมีงานคือกันเนาะพี่น้อง แต่ว่าบางทีแบบ โอ้ เว้าหลายนี่ ล้างแบบนี้ไม่ตายหรอ บ่เป็นหยังพี่น้อง ปลาเค็งมันนิ่มอยู่ ปลาเค็งมันนิ่มพี่น้อง ปลาเค็งมันทนทาน เอาโอ่มาวิดออกก่อน เอามาสีดละก่อนพี่น้องเอ้ย เบิ่งปลามันดิ้นตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ อันนี้มันเป็นไอ้พวกตะไคร่น้ำ พวกขี้ปลา เนี่ย ปลามาอยู่ในนี้เลยพี่น้อง ปลาอยู่ในนี้หมดเลย ประมาณนี้นะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวปิดน้ำบิดออกอีกก่อน เพราะว่ามันจะขุ่นหลาย เดี๋ยวจักหน่อยสิเอาลงให้เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวสระน้ำออกอีกก่อน สระน้ำ วิดน้ำ โอ้ มีหดต้นดอกไม้ ปีนี้บ่มีงานให้จับก็นะพี่น้อง ปีนี้มีสมอยสมี อันนี้ใบไม้ อันไว้จัดดอกไม้นะพี่น้อง ไว้จัดดอกไม้สด แต่ว่าปีนี้ยังมีซีรีส์ งานตรงงานแต่งก็ไม่มีหรอ ปลาเข็งเนี่ยมันมีปลาเข็งนานำเด้อพี่น้อง ก็น้ำเอาปล่อยลง ตัวใหญ่อยู่เด้อ ไม่ได้กินหัวอาหาร ยังหลายอยู่เด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ปลาก็สั่งเข้ามาได้เด้อ โล 150 เนาะพี่น้อง ถ้าเอาหลายโลก็สิลดให้อยู่ เนี่ย น้ำมันก็ใสออกต่องทีนี้ คอยเบิ่งนะ เราจะเปลี่ยนน้ำใสแล้วน้ำมันจะใสมองเห็นตัวปลาเลย ว่าสิไปเอาอันพวกผักมาใส่ ก็บ่ได้ลงไปเอาจักเทื่อพี่น้อง แต่เก่าน่ะลงไปเอาอันนั้นมาใส่อยู่ในหนองนะพี่น้อง มันเป็นคือไข่ผักปอด กินเบิด ผักบงผักบุ้ง ปล่อยใส่ก็บ่ได้ย่างพี่น้อง ปลามันกิน ก็ดีเด้พี่น้อง มันจะบ่เปลืองหัวอาหารเนาะ แต่ว่าคนนี่แหละ มันจะเฮ็ดหยังแน่ กระเวอกระวาย ทั้งฮั้วทั้งสวน นี่ก็ตัวน้อย นี่ก็ตัวน้อย ตัวนี้กินบ่ทัน บ่คือล่าง คือน้อย ปลาดุก ปลาดุกเผือก นี่พี่น้อง ปลาเราอยู่ตรงนี้ ไหน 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 มาดูใกล้ๆ นี่ ปลาหมอ หรือว่าปลาเข็งใหญ่นั่นเองพี่น้อง อ้าโธ่ นอนเรียงกันไร้สายอยู่ อู้ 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 แต่ตัวใหญ่ๆ นะฮะทุกคน พวกนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆ เนาะ อู้ บิ๊กอุยมาแล้ว ปุ๊บ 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 นี่มีแต่ตัวเอฟๆ เป็นตาปิ้งกินกับตำหมากถั่ว ตำหมากแตงพี่น้อง โล 150 เดี๋ยวน้องส่งทันทีนะฮะ ส่งถึงบ้านเลย ประมาณ 5 โตโลพี่น้อง คิดว่าเนาะ พวกใหญ่ๆ ประมาณ 5 โต 5 โต 6 โตนี่แหละเนาะ มุมนี้คือดีเวอร์ ขายจ้าขายพี่น้องเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเป่งน้ำใส่กับน้ำใส่อองตองมองเห็นตัวปลาพุ้นละพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเอื้อก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าล้างบ่อปลาไว้ส่ำนี้ก่อนละกันพี่น้อง สะออนนำข่อยบ่อพุ้น มีแต่ปลาเข็งอ้อยต้อย